Apples and oranges หนึ่งในสูตรสำเร็จแห่งการสร้างทฤษฎีสุดมั่ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาคุยกันในรายการวัคซีนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัคซีน รายการที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดครับ พบกับผมอาจวรงค์ จันทมาศผู้ดำเนินรายการ ข่าวปลอมจำนวนมากที่แพร่กระจายอยู่บนโลกของเรา มีหลายเรื่องนะครับที่ถูกเล่าในรูปแบบทฤษฎีที่ฟังดูแล้วน่าเชื่อถือ ฟังดูมีเหตุมีผล แต่ถ้าพิจารณาให้ดีเนี่ยจะพบว่ามันเกิดจากการจับเรื่องสองเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันมาผสมกัน แล้วก็สร้างคำอธิบายขึ้นมาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อเชื่อมโยงเรื่องสองเรื่องนั้น ในภาษาอังกฤษมีสำนวนว่า Apples and oranges ที่หมายถึงการนำของสองอย่างที่เปรียบกันไม่ได้มาเปรียบเทียบกัน เรื่องที่เรามักจะพบเห็นกันบ่อยๆก็คือการนำวิทยาศาสตร์มาเชื่อมโยงกับความเชื่อหรือลัทธิ ด้วยการกล่าวอ้างเหตุผลต่างๆนานานะครับ เป็นต้นว่า เจ้าลัทธิท่านนี้มีการค้นพบข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บางอย่างมานานมากแล้ว ซึ่งการกล่าวอ้างในลักษณะนี้อาจเป็นไปเพื่อทำให้ความเชื่อหรือลัทธินั้นๆดูแบบเจ๋งยิ่งใหญ่เพราะสามารถค้นพบความจริงทางวิทยาศาสตร์ได้ก่อนนักวิทยาศาสตร์ซะอีก นี่ ตอนนี้เรามาพิจารณาคำกล่าวอ้างเหล่านั้นกันครับ ว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่อย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกว่ากระบวนการแสวงหาความจริงด้วยวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันมาในห้องเรียน คือการตั้งคำถามตามด้วยการตั้งสมมุติฐาน แล้วก็เก็บข้อมูลจากการทดลองการสังเกตเพื่อทดสอบสมมุติฐานนั้น โดยการเก็บข้อมูลก็ต้องรอบคอบ ชัดเจน รัดกุม ไม่โอนเอียง แล้วจึงนำข้อมูลเหล่านั้นมาสรุปผล ด้วยกระบวนการทั้งหมดที่กล่าวมานี้ทำให้วิทยาศาสตร์ค้นพบข้อเท็จจริงในธรรมชาติมากมายหลายอย่าง ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ให้ผลลัพธ์ที่ทำซ้ำได้ มีการระบุขอบเขตการใช้งานที่ชัดเจนแตกต่างจากการพบเห็นอะไรบางอย่างในคัมภีร์หรือความเชื่อแล้วก็ตีความทึกทักไปว่าเรื่องนั้นๆตรงกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ ประเด็นก็คือกระบวนการแสวงหาความจริงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ มันมีความแตกต่างจากการแสวงหาความจริงเชิงความเชื่อหรือลัทธิอื่นๆ อีกทั้งทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ยังถูกพิสูจน์หักล้างว่าผิดได้ ดังนั้นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์จึงมีการเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งตรงนี้ก็แตกต่างจากความเชื่ออื่นๆที่กล่าวมา บางครั้งการผสมอะไรมั่วๆอาจจะมาในรูปแบบการอ้างว่านักวิทยาศาสตร์ชื่อดังคนนั้นคนนี้ศรัทธาในลัทธิหรือความเชื่อบางอย่างหรืออย่างบางทีอาจจะเป็นการอ้างคำกล่าวว่านักวิทยาศาสตร์คนนั้นเคยกล่าวว่าอย่างโน้นอย่างนี้ทั้งที่ในความเป็นจริงเขาไม่ได้กล่าวไว้ และจริงๆแล้วต่อให้เขากล่าวไว้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นเรื่องจริงถูกต้องเสมอไป หนึ่งในบุคคลที่มักจะถูกนำไปอ้างถึงในลักษณะนี้เป็นประจำที่ผมสังเกตเห็นก็มีอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยครับคนนี้ต้องบอกว่าโดนบ่อยมากเช่นแบบไอน์สไตน์กล่าวว่าอย่างโน้นไอน์สไตน์กล่าวว่าอย่างนั่นอย่างนี้โอ้ย เยอะแยะเลยครับบางทีคือเห็นแบบนี้เราก็ไม่ค่อยได้ไปสืบหาความรู้ค้นต่อนะนะครับว่าไอน์สไตน์เขากล่าวไว้จริงหรือเปล่าหรือกล่าวไว้ในบริบทแบบไหนอย่างไรก็อาจจะหลงเชื่อกันไปได้ ดังนั้นขอกล่าวสรุปในช่วงแรกกันก่อนนะครับว่าการนำความเชื่อหรือลัทธิซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อถือศรัทธาส่วนบุคคล มาเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์ในแง่ที่ว่าเจ้าลัทธิหรือคัมภีร์บางอย่างมีการค้นพบข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มานานแล้วหรือการกล่าวอ้างว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้มีการพูดถึงอย่างโน้นอย่างนี้แบบไม่มีที่มาที่ไป ทั้งหมดนี้จึงเป็นการจับโน่นมาโยงนี่ผสมกันมั่วไปหมดซึ่งไม่ควรจะเชื่อครับ บางครั้งทฤษฎีมั่วๆอาจจะเกิดจากการนำทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่จริงมาขยับขยายขอบเขตออกไปแบบมั่วๆหรือตีความใหม่จนผิดเพี้ยนไปจากเดิมแต่ยังอ้างความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ ตอนนี้ท่านผู้ฟังยังนึกกันไม่ออกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อให้ชัดเจนขึ้น ตัวอย่างที่เข้าใจง่ายๆก็เช่นการเริ่มต้นด้วยการบอกว่าเซอร์ไอแซคนิวตันค้นพบกฎแรงดึงดูดระหว่างมวล ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่เรารู้กันมาแล้วจากในห้องเรียนนะครับ จากนั้นอาจจะมีการขยายความพูดต่อไปว่า แรงดึงดูดที่ดวงอาทิตย์ส่งมายังดาวเคราะห์ทำให้ดาวเคราะห์โคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์ แรงดึงดูดของดวงจันทร์ที่ส่งมายังโลกทำให้โลกของเราเกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง และแรงดึงดูดที่โลกกระทำกับร่างกายของเราทำให้มนุษย์เราทุกคนถูกดูดติดไว้บนผิวโลก ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่การผสมแบบมั่วๆจะเริ่มจากการบอกว่ากฎแรงโน้มถ่วงนั้นเป็นกฎเหมือนแบบกฎของจักรวาลที่ใช้งานได้กับทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องดังนั้นถ้าเราต้องการอะไรสักอย่างเช่นอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็ย่อมต้องนึกถึงและจินตนาการถึงความสำเร็จให้มาก เพราะการนึกถึงความสำเร็จย่อมดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตไม่ต่างอะไรจากแรงโน้มถ่วงที่ดึงดูดสิ่งต่างๆหรือถ้าอยากจะร่ำรวยเนี่ยก็ต้องนึกถึงจินตนาการถึงความร่ำรวยให้มากแล้วมันจะเป็นการดึงดูดความร่ำรวยเข้ามาหาอะไรทำนองนี้นะฮะ ประเด็นที่ผมต้องการจะบอกก็คือการขยายกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันไปยังเรื่องอื่นๆนั้นเป็นความเชื่อที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เพราะไม่สามารถทำการทดลองซ้ำและไม่สามารถถูกพิสูจน์ให้เห็นว่าผิดได้ ถ้าเรานึกถึงความร่ำรวยแล้วเรายังไม่รวยสักทีเนี่ยผู้ที่เชื่อถือในเรื่องนี้ก็อาจจะบอกกับเราว่า อ๋อที่ยังไม่รวยเนี่ยเป็นเพราะว่าเรายังนึกถึงความร่ำรวยไม่มากพอ ซึ่งคำว่ามากพอในที่นี้เอาจริงๆคือเป็นคำที่ไม่มีความชัดเจนเลยนะครับ อีกตัวอย่างคือการนำกฎการเคลื่อนที่ข้อสามของนิวตันที่กล่าวว่า ทุกๆแรงกิริยาจะมีแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้นเสมอแต่มีทิศทางตรงข้ามกันแล้วนำไปเชื่อมโยงกับแนวคิดปรัชญาเรื่องของกรรม ว่าผลกรรมนั้นมีรากฐานมาจากกฎการเคลื่อนที่ข้อสามของนิวตัน ทั้งที่จริงๆแล้วทั้งสองอย่างไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย ความเชื่อหลายอย่างมีการนำคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์มาจับผสมโน่นนั่นนี่แบบมั่วๆเพื่อสร้างคำอธิบายที่ฟังดูน่าเชื่อถือให้กับเรื่องลึกลับหรือความเชื่อนั้นๆยกตัวอย่างเช่นการอธิบายธรรมชาติของจิตหรือวิญญาณว่าเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง ทั้งที่จริงๆแล้วคำว่าจิตและวิญญาณนั้นเป็นคำที่มีความหมายค่อนข้างจะคลุมเครือและแตกต่างไปตามแต่ความเชื่อ ในขณะที่พลังงานรูปแบบต่างๆทางฟิสิกส์นั้นมีการนิยามที่ชัดเจนแล้วก็ถูกวัดค่าได้อย่างชัดเจนอีกทั้งเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ในตอนนี้ไม่ได้มีหลักฐานการตรวจจับจิตหรือวิญญาณในลักษณะของพลังงานได้แต่อย่างใด ดังนั้นการที่บางสำนักมีการกล่าวอ้างว่าจิตเร็วกว่าแสงจึงไม่ใช่คำกล่าวที่มีความหมายอะไร ในเมื่อจิตเป็นสิ่งที่คลุมเครือไม่สามารถจับต้องได้ในทางฟิสิกส์แล้วเราจะวัดความเร็วได้อย่างไรจริงไหมครับ บางสำนักมีคำอธิบายในทำนองว่าดวงดาวบางดวงในอวกาศมีการส่งแรงมายังโลกของเราแล้วแรงนั้นก็ก่อให้เกิดอิทธิพลกับวิถีชีวิตของเราได้บ้างก็ทำให้ชีวิตของเรามีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองบ้างก็ทำให้เราเจอกับเรื่องไม่คาดฝันเรื่องแย่ๆอะไรแบบนี้นะครับจากนั้นก็อธิบายเรื่องแรงดังกล่าวเหมือนเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วทั้งที่จริงๆในทางวิทยาศาสตร์สิ่งที่ดวงดาวเหล่านั้นส่งมายังโลกของเราได้ก็จะมีแค่แสงแรงโน้มถ่วงและอนุภาคต่างๆแต่เนื่องจากดวงดาวต่างๆนั้นอยู่ห่างจากโลกของเรามาก ทำให้สิ่งต่างๆที่ส่งมายังโลกของเรานั้นอ่อนกำลังลงจนแทบไม่ส่งผลใดๆกับมนุษย์เราเลย การพยายามนำวิทยาศาสตร์ไป support เรื่องลึกลับหรือความเชื่อส่วนบุคคลในลักษณะนี้จึงเป็นการสร้างทฤษฎีผสมกันแบบมั่วๆครับ ประเด็นสุดท้ายในตอนนี้ก็จะมีความคาบเกี่ยวกับตอนถัดไปเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือสินค้าและบริการบางอย่างอาจจะมีการนำคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ที่ดูเท่เป็นกระแสหรือได้รับความนิยมในขณะนั้นหรือฟังดูทันสมัย มาใช้ในการสร้างความน่าตื่นเต้นดึงดูดหรือแม้แต่การอวดอ้างสรรพคุณที่ออกจะเกินความจริง อย่างบางร้านที่ผมเห็นล่าสุดเลยนะครับคือเห็นกับตาเลยเนี่ยก็มีการใช้คำว่าเทคโนโลยีของเทสลาหรืออาจจะมีการอ้างถึงองค์การนาซาจับมาผสมยำกันมั่วไปหมดเลยครับเพื่อการโฆษณาสินค้าบางอย่าง ซึ่งถ้าเราฉุกคิดนิดหนึ่งนะครับว่าบริษัทเทสลาเนี่ยเกี่ยวข้องกับรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้า ส่วนองค์การนาซาก็เกี่ยวข้องกับการสำรวจอวกาศเอ๊ะแล้วทั้งสองอย่างมาเกี่ยวข้องกับสินค้าที่เราเห็นได้อย่างไร เมื่อคิดให้ดีก็จะพบว่ามันมีความแปลกๆน่าสงสัยแล้วก็ทะแม่งทะแม่งครับ และเราก็มาถึงบทสรุปสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็คือรายการในตอนนี้ไม่ได้ต้องการบอกว่าความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิ่งไม่ดีแต่ต้องการแสดงให้เห็นว่าการนำเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันมารวมกันสร้างความเข้าใจผิดได้ และความเข้าใจผิดนี้อาจลุกลามไปยังเรื่องอื่นๆได้ด้วย ซึ่งเราสามารถป้องกันตัวเองได้จากการเข้าใจขอบเขตของเรื่องต่างๆให้ดี อะไรคือความคิดเห็นอะไรคือความเชื่อส่วนบุคคลอะไรคือวิทยาศาสตร์ต้องแยกแยะให้ได้ โดยไม่นำเรื่องต่างๆมาปะปนกันจนเกิดความสับสนนั่นเองครับ สำหรับตอนนี้รายการวัคซีนได้หมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังและขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่ให้การสนับสนุน รายการในตอนหน้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโฆษณา รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาติดตามฟังกันนะครับ ส่วนผมขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ